เพจน้ำพริกนิตยายอดไลค์พุ่งหลังดราม่าเชิญคุณแขกคำผกาออกจากร้าน หลายๆคนเนี่ยอาจจะพอได้รับทราบข่าวคราวมาบ้างแล้วนะคะสำหรับกรณีนี้ค่ะ ที่นางสาวลักขณา ปันวิชัยหรือคุณแขกคำผกาเนี่ยเธอเป็นนักเขียนแล้วก็พิธีกรดังนะคะ แล้วก็มีการไปถ่ายทำรายการโค้ชแขกพร้อมกับนางสาวจันยาวงศ์สุรวัฒน์หรือคุณโรซี่นะคะที่เป็นพี่สาวของคุณจอห์นวินยูนะคะแล้วก็ถูกเจ้าของร้านน้ำพริกชื่อดังอย่างน้ำพริกนิตยาที่หลายๆคนก็รู้จักนะคะ ปฏิเสธไม่ให้ถ่ายค่ะทั้งที่มีทีมงานเนี่ยติดต่อไปเป็นเดือนๆแล้วแหละ โดยให้เหตุผลว่าขอดูเนื้อหารายการก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาสัมภาษณ์ใหม่นะ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวค่ะทำให้คุณแขกคำผกาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงกับกล่าวว่าน้ำพริกร้านนี้เนี่ยอร่อยมากจริงๆ แต่ไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง ไม่ต้อนรับคนรักประชาธิปไตย โอ้โห เรียกได้ว่าแรงนะคุณผู้ชม โดยหลังจากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ไม่นานนะคะ ทางเพจร้านน้ำพริกชื่อดังเนี่ย ก็จะเหลือแล้วค่ะคุณผู้ชม โดนทัวร์ลงกันไปตามระเบียบค่ะ ทุกคนก็จะแบบ น้ำพริกเจ้านี้เนี่ยหมายหัวไว้เลยกากบาทไว้เลยว่าฉันจะไม่กินเนี่ยไม่ต้อนรับคนเสื้อแดงอะไรใด ๆ ประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าทัวร์เนี่ยลงเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ไม่เหลือค่ะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ระบุนะคะว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย ทั้งที่ทีมงานเนี่ยเขาก็ติดต่อไปแล้วนะ แต่กลับมาปฏิเสธหน้างานได้ยังไง เหมือนว่าตั้งใจจะหักหน้ากลางไลฟ์หรือเปล่า ถ้าไม่ยินดีต้อนรับก็ควรจะปฏิเสธไปเลยดีกว่า ตั้งแต่ก่อนที่รายการเขาจะมาถ่ายแล้วแหละ ทำไมต้องเลือกที่จะมาปฏิเสธในวันที่ทีมงานมันมาล่ะ อีกทั้งรายการเนี่ยเขาจะไปถ่ายอาหาร ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมือง คราวหลังเนี่ยถ้าจะไม่ต้อนรับคนที่เห็นต่างเนี่ยก็ควรจะติดป้ายบอกไว้นะว่า ร้านนี้ไม่ต้อนรับคนเห็นต่าง ร้านนี้ไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง อะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม กระแสเนี่ยโหเรียกได้ว่าดุเดือดกันเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจร้านนิตยาเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมุกแอบไปเห็นมาว่าทางเพจ Facebook ร้านน้ำพริกนิตยาเนี่ยมีผู้เข้ามากดไลค์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ หลังจากเกิดดราม่านะคะ โดยจากเดิมเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณ 5,000 คนค่ะ และล่าสุดตอนนี้เรียกได้ว่าเพจยอดพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เพจจาก 5,000 นะคะคุณผู้ชม เพิ่มมาเป็น 27,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปังปุริเย่ พร้อมกับมีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้จำนวนมาก แล้วก็บอกว่าเนี่ยพร้อมที่จะอุดหนุนสินค้าจากร้านดังกล่าวเป็นจำนวนมากด้วยค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสอยู่พอสมควร ฝั่งหนึ่งก็ทัวร์ก็ทัวร์ไป ฝั่งหนึ่งก็ ฉันโอเค ฉันปัง ฉันไม่เคยกินมาก่อนเลย ร้านนิตยาเนี่ยมันเป็นยังไง น้ำพริกเนี่ยคุณแขกเขาบอกอร่อย เคลมว่าอร่อย มาฉันขอไปลองดูหน่อยแล้วกัน งานนี้ค่ะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะจากที่คิดว่าโหร้านนี้ดับแน่ๆคนจะไม่จมคนจะไปโจมตีไม่กินกันทั้งนั้นเปล่าจ้าเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสเรียกได้ว่ายิ่งด่ายิ่งดังของจริงเลยนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โหงานนี้เนี่ยคนแห่กันตามไปซื้อทีเดียวค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม